สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะผมเจ้านิสสันสวิโร่นะครับ วัยรุ่น 90 แล้ววันนี้ เมื่อก่อนนี่ใครไม่รู้จักรุ่นนี้เนี่ยครับเชยมากนะครับผมนิสสันสวิโร่ A31 นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผม ของแต่งภายในมีพวงมาลัยนะครับ Defi 4ตัวนะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะครับกระจกไฟฟ้านะครับผม ภายในสวยนะครับ ภายในสวยๆนะครับเบาะเดิมๆแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมสวยๆเลย ใครหาใช้งานนะครับคันนี้สวยๆราคาเบาๆนะครับ วัยรุ่นในตำนานนะคันนี้ ตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับผมนี่ คันนี้หลายสิบปีครับผม ล้อขอบ18นะครับ T37ก้านยกนะครับสีปีเก่าสวยๆเลยนะครับ ทีเด็ดห้องเครื่องครับผมเครื่องเจโบนะครับ โบใหญ่เลยนะครับมาฟังเสียงหวานๆเลยครับผม เล้าๆเลยครับผมนี่ ใครหาใช้งานนะครับราคาเบาๆนะครับผม ขับทางไกลได้ปกตินะครับ test มาให้แล้วนะครับผมช่วงล่างสกายไลน์นะครับดิสเบรก4ล้อสกายไลน์นะครับ ส่งหล่อๆเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษี68ธันวานะครับผมเพิ่งขาดเมื่อปลายปีนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับหม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะครับผม ชุดเทอร์โบอินเตอร์นะครับท่อ สูตรนี่ครับท่อบึ้มๆเลยปลายท่อนี่บึ้มๆเลย เสียงนุ่มๆเลยนะครับผม คันนี้นะครับเสนอราคาอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับฝาหน้าคาร์บอนนะครับเจาะ ฝาหน้าคาร์บอนทำสีเดียวตัวรถนะครับแก้มเจาะนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ทรง 90 นะครับผมนี่ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับดูรถได้ที่อยุธยาเสนาครับส่งได้ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับผมสนใจสอบถามได้ครับผมประมาณนี้ขอบคุณครับ